เรายังอยู่กับเรื่องราวของกำนันนกนะฮะแล้วก็กล้องอีกสิบห้าตัวซึ่งจะมีเซิร์ฟเวอร์สองตัวนะครับเป็นตัวที่เก็บแล้วก็บันทึก ภาพนะฮะจากกล้องทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพราะว่าจะมีการต่อสายแล้วก็ไปบันทึกในเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นนะซึ่งจะมีอยู่สองตัวสองตัวเนี่ยนะครับคือเท่าที่ทราบมาเนี่ยมันจะมีสิบหกช่องสัญญาณนะแต่มีกล้องทั้งหมดเนี่ยสิบห้าตัว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสิบห้าตัวเนี่ยคือแบ่งเป็น เซิร์ฟเวอร์ตัวที่หนึ่งอาจจะกี่ตัวกี่ตัวว่าไปตัวที่สองกี่ตัวกี่ตัวว่าไป นะฮะก็รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบห้าตัวที่มีอยู่แต่ตอนนี้อีกสองตัวเนี่ยนะฮะก็กำลังรออยู่เห็นบอกว่ากู้ได้แล้วหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะทีนี้เดี๋ยวไปไล่ไปไล่ไทม์ไลน์หน่อยพี่หมวย
ค่ะ กล้องทั้ง สิบห้า จุดที่บ้านของกำนันนกอะค่ะ ติดตั้งโดยบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ คนที่ติดตั้งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ เป็นการไปเปลี่ยนจากกล้องรุ่นเก่ามาเป็นรุ่นใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น กล้องที่อยู่ที่บ้านพักของกำนัน ก็มีการติดเอาไว้นะคะ จริงๆแล้วตั้งแต่ปลายปี หกห้า ค่ะ ส่วนที่สำนักงานที่เกิดเหตุยิงกันก็ติดไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาถ้าไล่ดูกล้องทั้ง สิบห้า ตัวค่ะ ตัวสำคัญที่เห็นรอบๆบริเวณที่เกิดเหตุจะมีอยู่ แปด ตัว ตัวที่หนึ่งจะอยู่ริมถนนประตูรั้วหน้าสำนักงาน ตัวที่สองก็อยู่ประตูรั้ว ตัวที่สามอยู่ที่ป้อมยาม ตัวที่สี่อยู่อาคารหลังป้อมยาม ตัวที่ห้าเป็นอาคารจอดรถ ตัวที่หกเป็นห้องคาราโอเกะ จุดนี้จะเป็นกล้องที่เห็นมุมโต๊ะกำนัน แล้วก็เห็นจุดที่สารวัตรแบงค์ถูกยิง กล้องตัวที่เจ็ดอยู่ที่ห้องพระหลังสระน้ำ ส่วนอีกห้าตัวจะอยู่บริเวณพื้นที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดด้วยนะคะ จากบริษัทที่ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้าน แล้วก็ที่สำนักงานของกำนันนก ให้ข้อมูลบอกว่ากล้องรุ่นที่ไปติด เป็นกล้องรุ่นใหม่ ความละเอียดคือ สี่ ล้านพิกเซล บันทึกเสียงได้ มีระบบลูกยางกันน้ำ ทำให้น้ำไม่สามารถจะซึมเข้าไปในส่วนสำคัญของอุปกรณ์ แผ่นฮาร์ดดิสก์แผ่นดิสก์ก็จะเป็นอะคริลิก แข็งแรงทนทาน โอกาสการกู้ข้อมูลคืนมีความเป็นไปได้สูงนะคะ การถอดปลั๊กไฟออกโดยที่ไม่ได้ลบข้อมูลแล้วก็เอาไปโยนทิ้งน้ำ ไม่ได้เป็นเรื่องยากค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ สิบสาม ตัวก็สามารถจะกู้ข้อมูลขึ้นมาได้แล้ว ขณะที่ทำลายวงจรปิดทั้งหมดนะ ขณะนี้ยังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด เพราะว่าต้องค่อยๆไล่ดูทั้งหมดเพื่อจะหาความเชื่อมโยง แล้วทำจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาค่ะ นี่คือ สิบห้า จุด กล้อง สิบห้า ตัว ของบ้านกำนันนกนะคะ ตามข้อมูลคือกู้ สิบสาม ตัวแล้วมีการแถลงไปเมื่อคืน ตอนนี้รออีก สอง ตัวค่ะ ซึ่งเป็น สอง ตัวที่เป็นจุดที่สำคัญ พี่หนุ่มกับทีมข่าวกำลังเช็คข้อมูลอยู่นะคะว่าสอง
ครับ
ตัวที่อยู่ระหว่างการกู้ข้อมูลตอนนี้มี